พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้พาทุกท่านมาชมภาพการแถลงนโยบายมอเตอร์สปอร์ตประจำปี สองพันสิบเจ็ด ของบริษัท เอ พี Honda จำกัด ผู้จำหน่ายรถมอเตอร์ไซค์ในประเทศไทย ซึ่งได้มีการแถลงนโยบายประจำปีอย่างยิ่งใหญ่ ด้วยการประกาศก้องนำนักแข่งสายเลือดไทย สู่การแข่งขัน MotoGP วางรากฐานพัฒนาทีมแข่งสายเลือดไทย สู่การแข่งขันระดับโลก โดย Honda ได้มีการตั้งเป้าหมายระยะยาวนำนักแข่งสายเลือดไทยสู่ MotoGP ภายในปี สองพันยี่สิบห้า หรืออีก เก้า ปีข้างหน้านะครับ โดยเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป การแถลงข่าวครั้งนี้นะครับได้รับเกียรติจากคณะผู้บริหารของ Honda ทุกคน ประกอบไปด้วยมิสเตอร์โยอิจิ มิซึทานิ คุณอารักษ์พรประภา และคุณอนบพรประภา รวมถึงคุณสุชาติอรุณแสงโรจน์รองประธานกรรมการบริหารของ Honda โดยมิสเตอร์โยอิจิ มิซึทานิ ประธานกรรมการบริหารของ Honda ได้ขึ้นกล่าวเป็นคนแรก โดยพูดถึงความฝันของ เอ พี Honda ครับว่าจะทำให้กีฬามอเตอร์สปอร์ตนั้นเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมในระดับเดียวกับฟุตบอล เริ่มจากวางเป้าหมายสร้างนักแข่ง MotoGP สายเลือดไทยคนแรกภายในปี สองพันยี่สิบห้า โดยเฟ้นหานักแข่งเยาวชนไทยที่มีพรสวรรค์ตั้งแต่อายุ สิบถึงสิบห้า ปีในวันนี้ โดยใช้รถแข่ง เอ็น เอส เอฟ หนึ่งร้อย จากนั้นคุณสุคติสรรพวัฒน์ผู้จัดการทั่วไปส่วนงานวางแผนผลิตภัณฑ์และกีฬายานยนต์ของ Honda ได้ขึ้นกล่าวเป็นคนที่สอง ลองฟังกันดูครับ
สวัสดีครับท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับแล้ววันนี้เนี่ยนะครับอย่างที่เราได้มีการเข้าสู่รายการนะครับว่าเรามีธีมว่า The next step has begun นะครับซึ่ง step ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะครับ อย่างที่ทางประธานได้กล่าวไว้นะครับว่าพวกเราทุกคนเนี่ยมีความฝันนะครับความฝันโดยเฉพาะอย่างพวกเราชาว Honda เนี่ยเราค่อนข้างจะนะครับมีความฝันที่ค่อนข้างจะสูงและเราต้องการที่จะทำความฝันนั้นให้เป็นจริงนะครับครั้งนี้เนี่ยเราก็เลยตั้งเป้าหมายของทีมเอาไว้ว่าเราจะไปสู่ระดับโลกนะครับเราจึงวางแผนของเราออกเป็นสาม step ด้วยกันก็คือแผนระยะสั้นกลางยาวและเราจะดำเนินแผนนี้ภายใต้นะครับคอนเซ็ปต์ของเราก็คือ Thai People World Challenge Spirit นะครับซึ่งจะทำให้เราทีมคนไทยนั้นเนี่ยสามารถที่จะก้าวไปสู่ระดับโลกนะครับอย่างแผนระยะสั้นนะครับเราก็จะมีการแข่งขันในระดับอาเซียนให้สามารถที่จะเป็นหนึ่งนะครับหรือนำความเป็นหนึ่งเนี่ยกลับสู่ทีม เอ พี Honda Racing นะครับให้ได้ส่วนแผนระยะกลางคือเราจะไปสู่ระดับ MotoGP แต่แผนระยะที่เราวางเอาไว้ก็คือเราจะไปตะลุยระดับโลกพร้อมกันทั้งทีมนะครับโดยที่ครั้งนี้นะครับจุดที่เราเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆนะครับนั่นก็คือ เรามีการเชิญนะครับทางนักแข่งระดับ MotoGP นะครับก็คือคุณมาโกโตะธรรมดานะครับเป็น head coach ประจำให้กับทีมงานของเราเลยนะครับพร้อมทั้งเรามีการเสริมศักยภาพนะครับโดยการที่จะให้ทางคุณฟิล์มนะครับรัฐภาคเนี่ยเข้ามาทำการเรียนรู้ในส่วนของการเป็นโค้ชเพราะฉะนั้นครั้งนี้เนี่ยเราก็เลยทำการประกบคู่ระหว่างคุณฟิล์มกับคุณธรรมดานะครับในการที่จะให้เป็นโค้ชในการที่จะสนับสนุนและส่งเสริมสอนทางทีมนักแข่งของเราซึ่งนักแข่ง line up ของนักแข่งของเราเนี่ยมีดังต่อไปนี้นะครับก็คือถ้าเกิดเป็นระดับ World Class เนี่ยเราจะมีทางชิปนะครับนครินทร์ในการที่จะไปแข่งนะครับระดับ Moto ทรี ซึ่งถือว่าเป็นคนไทยคนแรกด้วยนะครับที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันพร้อมทั้งนะครับระดับ World Class ก็จะมีอีกท่านหนึ่งนะครับก็คือเป็นน้องใหม่ดาวรุ่งนะครับที่จะเข้าไปสู่ระดับโลกนั่นก็คือเข้าไปแข่งขันในระดับ ซี อี วี Moto ทรี Junior นะครับนั่นก็คือน้องก้องนะครับสมเกียรติจันทาที่จะเข้าไปแข่งขันกับอีกนะครับสี่รายการนะครับที่ครั้งนี้นะครับเราเองเนี่ยจะมีการเสริมความแข็งแกร่งในการสร้างเป็นทีมขึ้นมาแต่เราจะมีเรื่องของตัวนักแข่ง line up นักแข่งที่จะแนะนำดังต่อไปนี้นะครับก็คือในเรื่องของตัว Suzuka นะครับ four hour Endurance ที่เราจะเข้าแข่งอย่างเป็นทางการปีนี้เป็นปีแรกนะครับที่จะไปกันทั้งทีมนะครับตัวนี้เองเนี่ยเราจะให้ทางคุณฟิล์มนะครับรัฐภาคเข้ามาเป็น head coach พร้อมทั้งทีมงานช่าง mechanic นะครับของ เอ พี Honda เนี่ยทำการสร้างตั้งแต่ต้นคือทำรถตั้งแต่เริ่มที่จะเข้าแข่งขันจนกระทั่งพร้อมที่จะเข้าแข่งขันในสนามซูซูก้านะครับส่วนนอกเหนือจากนั้นนะครับก็จะมีรายการแข่งขันของ Asia Road Racing นะครับซึ่งเราจะมีเข้าแข่งขันด้วยกันอยู่สองรุ่นนะครับรุ่นแรกก็คือตัว Super Sport หกร้อยนะครับปีนี้นะครับก็จะมีนักแข่งด้วยกันอยู่สองคนนะครับคนแรกก็จะเป็นทางน้องโฟร์นะครับซึ่งน้องโฟร์เองเนี่ยก็ทำการขี่นะครับให้กับทางทีม เอ พี Honda Racing ในตัวหกรุ่นหกร้อยมาอยู่แล้วนะครับแต่ครั้งนี้จะมาพร้อมกับ buddy คนใหม่นะครับซึ่ง buddy คนนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นนักแข่งชาวญี่ปุ่นนะครับชื่อนะครับคุณยามากุจิที่จะเข้ามาร่วมทำการแข่งขันในครั้งนี้ด้วยนะครับนอกเหนือจากนั้นนะครับก็จะเป็นนะครับการแนะนำนะครับอีกรุ่นหนึ่งนะครับใน เอ อาร์ ซี ก็คือตัว เอเชียนะครับ Production สองร้อยห้าสิบนะครับครั้งนี้เป็นการจับคู่ใหม่นะครับก็คือจากเป็นทางน้องเอนะครับวรพงศ์นะครับที่ทำการขับขี่ให้กับตัวสองร้อยห้าสิบตั้งแต่ปีที่แล้วอยู่แล้วนะครับแต่คู่ buddy ใหม่จะมาที่มาในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นทางน้องมุกนะครับมุกระดา ซึ่งเราถือว่าเป็นการผสมผสานกันได้อย่างดีนะครับในเรื่องของการขับขี่ที่มากันเป็นแบบเป็นคู่แบบนี้นะครับกับอีกรุ่นหนึ่งนะครับก็คือตัว เอ ที ซี หรือ Asia Talent Cup นะครับในปีนี้เนี่ยนะครับคนที่ได้รับคัดเลือกในการที่จะเข้าไปแข่งขันในรายการนี้นะครับก็คือทางกิจพรนะครับที่จะเข้าไปร่วมทำการแข่งขัน อันนี้ก็คือหน้าตานะครับของนักแข่ง line up ในปีนี้ที่เราจะนำเข้าสู่การแข่งขันในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ นะครับส่วนแน่นอนนะครับเมื่อมี International แล้วเราก็จะมามีการแข่งขันภายในประเทศด้วย ภายในประเทศเองนะครับเราก็จะมีการปรับ นะครับบ้างเล็กน้อยให้มันเหมาะสมนะกับในเรื่องของการแข่งขัน แต่แน่นอนรายการสำคัญสำคัญนะครับที่จะเข้าร่วมทำการแข่งขันเนี่ยเราก็ไม่พลาดอยู่แล้วในการที่จะสร้างหรือเข้าร่วมการแข่งขัน เพื่อที่จะทำการขยายนะครับกีฬายานยนต์นะครับ ของเมืองไทยเนี่ยต่อไป โดยนะครับการแข่งขันระดับประเทศไทยนั้นเนี่ยตัว on road เองเราก็จะมีการเข้าการแข่งขันนะครับทั้งสองรายการด้วยกันก็คือ เอฟ เอ็ม เอส ซี ที นะครับ Thailand Championship นะครับแล้วก็ I ไอ อาร์ ซี Elf นะครับตรงนี้เนี่ยเราก็จะเข้าร่วมการแข่งขัน ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นแผนนะครับในการที่เราจะเข้าสู่กิจกรรมของตัว Motorsport หรือตัว เอ พี Honda Racing Thailand ในปี สองพันสิบเจ็ด และก็ปีต่อๆไปนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็คงหวังว่านะครับทางผู้มีเกียรตินะครับแล้วก็ทาง ทุกๆท่านนะครับที่ทางสื่อมวลชนนะครับทางสปอนเซอร์นะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับทีมมอเตอร์สปอร์ตของ เอ พี Honda นะครับอย่างดีนะครับตลอดมาในปีนี้และปีต่อๆไปก็ขอให้นะครับทำการสนับสนุนทีมของเราต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ
หลังจากนั้นเป็นการแนะนำนักแข่งทุกคนของทีม เอ พี Honda Racing Thailand นะครับก็ประกอบไปด้วยชิปนครินทร์ก้องสมเกียรติ โฟร์อัตพงศ์เอวรพงศ์ มุกมุกลดา รวมถึงนิวกฤชพร และมีการเปิดตัวฟิล์มรัฐภาควิไลโรจน์เป็นผู้ช่วยหัวหน้าโค้ชรวมถึงมากาโตะธรรมดะ อดีตนักแข่งชื่อดังจาก MotoGP ของญี่ปุ่น ก็เป็นหัวหน้าโค้ชของทีมไทยในวันนี้ ซึ่งการแถลงข่าวครั้งนี้ต้องบอกเลยครับว่าเป็นการแถลงนโยบายมอเตอร์สปอร์ตที่ ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาของ เอ พี Honda ในเมืองไทย การประกาศก้องนำนักแข่งสายเลือดไทยสู่ MotoGP นั้นไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน อีก เก้า ปีข้างหน้าจะเป็นอย่างไรติดตามกันต่อไป และในเบรกนี้เวลาก็หมดลงแล้ว พบกันต่อในช่วงหน้าพักสักครู่ครับ